สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกันกับบ่าวนุ๊กโคกไฮ่นา มื้อนี้ก็มาพ้อกันในช่วงสายๆ จักหน่อยพี่น้องครับ พามาเลาะสวน มาเบิ่งการเจริญเติบโตของปาล์มพันธุ์ยังกัมบิ ML 161 กับพันธุ์ KBC Golden Tiara พี่น้อง หลังจากห่างหายกันไปพอหลายมื้อเติบนะครับ ปาล์มที่สิพามาเบิ่งมื้อนี้ก็เป็นปาล์มอายุประมาณ 2 ปี 1 เดือนพี่น้องนะครับ เฉลี่ยแล้วก็ประมาณ 2 ปี 1 เดือนนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่สิเข้าหน้าแล้งแล้ว หน้าแล้งแล้วเต็มที่แล้ว หน้าฮ้อนพี่น้อง สิ่งสำคัญที่จำเป็นที่จะต้องดูแลก็คือเรื่องระบบน้ำ การให้น้ำปาล์มพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ได้มาให้น้ำปาล์มโดยใช้ระบบหัวฉีดคือเก่าละพี่น้อง ฉีดไปทางใดทางหนึ่งให้มันกระจายไปนะครับ ปาล์ม KBC อายุประมาณ 2 ปีก็เริ่มสิออกเป็นช่อดอกตัวเมียหลายแล้วพี่น้องครับ มาสังเกตเบิ่งนี่นะครับ ช่อดอกตัวเมียเริ่มเป็นช่อใหญ่แน่แล้วนะครับ อันนี้เป็นชุดหลังครับ ชุดแรกๆ ที่มันออกนี่ผมก็ได้แทงถิ่มนะ ได้กระทุ้งออกไปเรื่อยพี่น้องนะ เพราะว่าผมยังบ่สิเอา 2 ปีนี่ ก็เริ่มเข้าปีที่ 3 ครับ ผมค่อยสิเริ่มเก็บผลผลิต เริ่มเอาผลผลิต ถ้าต้นใดปีที่ 3 แล้วเหง้าใหญ่ สมควรที่สิไว้ดอก ช่อดอกตัวเมียแล้วก็สิเริ่มเอาเลยพี่น้องครับ ปีที่ 3 หญ้าก็เขียวแล้วพี่น้องนะครับ ตรงที่มันหดน้ำมันก็เขียว หญ้าก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งเวลาเฮาสิใส่ปุ๋ย ก็คงสิต้องมีการตัดก่อนใส่ปุ๋ยพี่น้องครับ อันนี้ใส่ปุ๋ยไปแล้ว ตั้งแต่ต้นปีมานี่ประมาณสองเทื่อแล้วพี่น้องนะครับ ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยปาล์มเล็ก อันนี้ที่เห็นคือ KBC ครับ ระบบน้ำก็เป็นโซลาร์เซลล์สามแผง ขนาดแผงละขนาด 410 วัตต์ประมาณนี้ครับ เอาขึ้นไปพู้น ถึงแท่นแท่งเลยพี่น้องนะครับ ปั๊มน้ำบาดาลที่ผมใส่ก็เป็นน้ำบาดาลปั๊ม 4 นิ้ว เพราะว่าตะกี้มันใส่ปั๊มฮิตาชิไฟฟ้า พอมาเปลี่ยนเป็นแผง ก็เลยบ่ได้ขุด บ่ได้เจาะใหม่นะครับ ก็เลยใส่อันเก่าไปเลย แต่ว่าขนาดของปั๊มที่ขึ้นมาก็บ่ถือว่าบ่เหมาะสมปานใดนะครับ มันยังต่ำอยู่ประสิทธิภาพในการดูดน้ำ เพราะว่าท่อมันน้อย 4 นิ้ว ถ้าแม่นท่อ 5 นิ้วก็สิได้ปั๊มใหญ่กว่านี้นะครับ ขนาดปั๊มก็ประมาณ 700 เป็นปัญหาครับช่วงนี้ก็คืองัวเข้าสวน บ่แม่นงัวเจ้าของดอกครับ ก็งัวผู้เพิ่นเลี้ยงนะครับ มันก็ลอยเข้ามาสวน แม้เพิ่นสิบ่ได้ตั้งใจก็ เฮาก็ต้องมีการป้องกันละพี่น้อง นี่ครับ งัวกัดเฮ็ดให้นะครับ ปาล์มการสังเคราะห์แสงก็ลดลง เนื่องจากว่าใบสีเขียวๆนี่นะครับ ซอยในผลิตอาหารพี่น้องครับนะ ก็ต้องป้องกันหลายวิธีแหละครับ วิธีหนึ่งก็คือ ไฟช็อตงัวนี่แหละ เอาไฟมาช็อต ตัวใดมันดื้อมันก็บ่อยู่พี่น้อง แต่ว่าส่วนมากมันก็อยู่ ถ้าตัวน้อยๆมันดื้อมันก็บ่ค่อยอยู่ปานใดครับ เอามาเบิ่งกันครับ ขนาดสูงตอนนี้ก็ โอ้ บ่ต้องห่วงครับ KBC พี่น้องท่านใดที่ติดตามกันเรื่อยมาก็สิเห็นความแตกต่างนะครับ ชัดเจน เขียวครับ ใหญ่ เหง้าใหญ่ขึ้นเรื่อย การให้น้ำนี่ผมสิให้ตลอด ถ้าเกิดว่าดินเริ่มแห้งปั๊บ ผมก็สิให้เลยประมาณ 2 มื้อ 3 มื้อพี่น้อง สังเกตเบิ่งหญ้า หญ้าสิเริ่มเหี่ยวแน่ แต่ว่าบ่ถึงกับเหี่ยวดอกครับ เอาดินแห้งนี่ก็ให้เลย เพราะว่าน้ำมันก็บ่ได้ซื้อได้หานะครับ น้ำบาดาลเฮาก็ใช้ได้ตลอด เฮ็ดให้ดินชุ่มชื้นนะครับ สามารถที่สิสังเคราะห์แสง สามารถที่สิเอาไปสร้างอาหาร ดูดธาตุอาหารนะครับ ได้เต็มที่ บ่ต้องท่าฝนให้มันยากพี่น้อง เกษตรสมัยใหม่ซุมื้อนี้มันก็ต้องเอาเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาแน่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ นะครับ นี่ครับ ระบบน้ำ นี่ครับ หัวฉีดที่ใส่ สาย PE นะครับ สาย PE ที่ใส่ก็สิประมาณท่อ ก็คิดเป็นท่อ PVC ก็ประมาณ 4 หุนละพี่น้องนะครับ ประมาณนี้ หรือว่าสิเอาน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ 16 มิลก็ได้นะครับ นี่ครับ KBC ตอนนี้ความสูงก็สูงขึ้น ทั้งข้างก็ออกนะครับ เขียวดีนะครับ ทุกต้นละนะ สิมีช่อดอกตัวเมียนะ นี่ครับ ขนาดว่าผมแทงออกเรื่อยพี่น้องก็มันก็ขึ้นมาเรื่อยนะครับ KBC ก็เริ่มใหญ่ครับ ช่อดอกเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ สังเกตดู นี่ครับ มื้อนี้ก็สิกระทุ้งออกครับพี่น้อง เนี่ยที่ผมกระทุ้งออกไป มันก็เริ่มเหี่ยว ก็เลาะสวนซุมื้อครับนะ ปาล์มนี่เป็นพืชที่แบบว่าขี้น้อยใจจักหน่อยนะครับ คันคนบ่ค่อยเข้าสวนมันก็ การเจริญเติบโตมันก็อาจสิบ่เต็มที่ เนื่องจากว่ามันบ่เห็นปัญหานะครับ เฮาเลาะสวนดุๆนะครับ ทุกมื้อ เช้าแน่ เที่ยงแลงแน่ ก็แล้วแต่โอกาส มันก็สิให้ ความงามของมันก็สิเป็นไปตามที่เฮาต้องการนะครับ เลาะซุมื้อเฮาก็สังเกตเบิ่งใบพี่น้อง ใบมันเริ่มขาดตัวใดเฮาก็หามาใส่ อย่างเช่นต้นนี้นะครับ ใบสีน้ำตาล เป็นจุดสีน้ำตาลแสดงว่ามันก็ต้องการธาตุอาหารประเภทโพแทสเซียมนะครับ ถึงแม้ว่าหมากยังบ่ออก ทะลายยังบ่เอา แต่ว่าความขาดก็ยังมีอยู่ ซึ่งมีผลต่อการออกช่อดอกตัวเมีย หรือว่าความสมบูรณ์ของทะลายอีก 2-3 ปีข้างหน้าพี่น้องนะครับ ย่างเลาะเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ใหญ่ครับ KBC นี่คันเข้าปีที่ 2 แล้วนี่ คันมีน้ำดีแน่นี่ใหญ่ ใหญ่เร็ว เหง้าก็ใหญ่นะ สังเกตเบิ่งนะ นี่ครับ เริ่มสามารถที่จะเป็นฮ่มได้ดีแล้วช่วงนี้ โซนทางนี้ก็สิเป็น KBC ทั้งหมดเลยพี่น้องนะครับ ผมแบ่งออกเป็นอยู่สามโซน อีกโซนหนึ่งสิอยู่เทิงๆ พู้น โซนนั้นก็เป็น KBC คือกันนะครับ แต่ว่าปลูกห่างกันอยู่ แต่ละโซนปลูกห่างกันอยู่เดือนหนึ่ง แต่ผมเฉลี่ยไปประมาณ 2 ปี 1 เดือนเนาะ น้ำนี่ผมหดแต่ละเทื่อนะครับ น้ำบาดาลสามแผงนะครับ หดแต่ละเทื่อนี่สิได้อยู่เทื่อละหกแถว ห้าแถว หกแถวครับพี่น้อง หกแถว คือหกแถวนะครับ หกแถว แถวหนึ่งก็ประมาณ 7 ถึง 8 ต้นนะครับ หดไป ก็เพราะว่าสิให้มันความแห้งมันมี มันสิกระจายได้รอบนะครับ อย่างเช่นว่าต้นนี้นะครับ เมื่อแดดมันแก่แล้วนะครับ ถ้าเฮาหดในปริมาณที่เพียงพอนะครับ ความแห้งของน้ำมันก็บ่แห้งเกินไป บ่ค่อยเกินไป สามารถคลุมต้นได้ทั่วบริเวณเลย นี่ครับ นั่นครับ ช่อดอกตัวเมียออกอีกตลอดครับช่วงนี้นะ แต่มาปลูกใหม่ๆนี่ ปีหนึ่งนี่บ่มีเลยแหละครับ ช่อดอกตัวเมีย ปีหนึ่งปีกว่า จนปี 5 เดือน 6 เดือนก็ยังบ่มีช่อดอกตัวเมียนี่นะครับ มีแต่ช่อดอกตัวผู้พี่น้อง ผมก็ว่า เอ๊ะ มันพันธุ์นี่มันจังไดเนาะ พันธุ์ KBC จังไดเนาะนะครับ ผู้เพิ่นมาปลูกคือจังอันนั้นอยู่นะครับ แต่ว่าพอเข้ามาปีที่ 2 เริ่มเห็นแล้วครับบัดนี้ เป็นช่อดอกตัวเมียออกมา แทนช่อดอกตัวผู้ 90 เปอร์เซ็นต์ขึ้นเลย เป็นช่อดอกตัวเมีย อย่างเช่นต้นนี่คือกัน ช่อดอกตัวเมียก็เริ่มรอบข้อแล้วพี่น้อง ก็ มาเป็นสองสั้นสามสั้นแล้ว ซึ่งผมยังบ่มีเวลามากระทุ้งออก เดี๋ยวมื้อนี้แหละครับ จะได้เอามากระทุ้งกัน ครับนี่ก็ KBC นะครับ ใหญ่สม่ำเสมอดีพี่น้อง ถึงแม้นว่าสิปลูกหลังกันเดือนหนึ่งก็อย่าเด้อ คันอยู่ในสวนเดียวกันนี่หรือใกล้ๆกันนี่ มันก็ใหญ่ทันกันคือเก่าครับพี่น้อง คือจั่งต้นใดที่มันถูกแมงเจาะด้วงเจาะ พอผ่านไปพอแทงยอดใหม่ออกมาแล้วก็ ใหญ่ส่ำกันคือเก่าเผลอๆใหญ่กว่าต้นปกติก็มี ก็แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่สภาพดินเนาะ การให้น้ำให้ปุ๋ย ก็ชัดเจนครับ นี่มาโซนนี้เป็นโซน ของปาล์มพันธุ์ยังกัมบิพี่น้อง นะหลังจากที่ออกเป็นช่อดอกตัวเมียแล้วก็ ที่ผมกระทุ้งทิ่มแล้วก็บางต้นก็เริ่มเป็นช่อดอกตัวผู้ได้บัดนี้ พักเป็นช่อดอกตัวผู้ก็มี นะครับนี่ครับ อันนี้ปลูกก้อนหมู่เลยเดือนหนึ่ง นะครับเงาก็เริ่มใหญ่ตอนนี้ผมก็ให้มันเร่งเงาจังหน่อย นะครับเงามันใหญ่ไว้ เพื่อที่สิ ให้มัน ทลายใหญ่เนี่ยนะครับยามเวลาเฮา เอาผลผลิตเข้าปีที่3ปีที่2นี่ก็ยังถือว่า ยังบ่เต็มที่ปานใดครับช่อดอกตัวเมียก็ยัง บ่ค่อยใหญ่ นะครับยังบ่เป็นที่ประทับใจ ต้องรอเบิ่งกันไปนะครับ ข้อเสียของสวนผมเนี่ยก็คือนี่แหละครับหญ้าคาพี่น้อง นะครับ เคยฉีดยาฆ่าแล้วเทื่อนึงก็บ่ตายครับขึ้นมาคือเก่า นี่เป็นย่างกัมบิ เนี่ย ต้นใหญ่เงาใหญ่แต่ช่อดอกยังบ่ใหญ่ครับอันนี้ บ่ฮู้ว่ามันผิดปกติหรือเปล่าก็ซ่อมเบิ่งกันไป เพราะว่าหาลางต้นนี่ปีที่6จังออกเป็นช่อดอกตัวเมียก็มี นะครับกันคน บ่ทนอีหลีนี่ห่วยขาทิ่มไปเลยแล้ว แต่ผมนี่ได้ปลูกแล้วผมก็ขี้คร้านปลูกใหม่ครับหาลางต้นผมก็ปล่อยไป นี่เป็นย่างกัมบีครับ ML 161ทลายก็ยังบ่ถือว่าใหญ่ปานใด บางต้นนะครับ ซึ่งต้องบำรุงรักษากันไปพี่น้อง ให้น้ำอยู่ตลอดครับสังเกตเบิ่ง บริเวณเงานี่หญ้านี่ขึ้นเขียวดีขนาด ครับผม นี่ก็มาให้พี่ให้น้องมาเบิ่งนะครับ การเจริญเติบโตนะครับ สังเกตเบิ่ง ใหญ่ผิดหูผิดตาครับ พออีกอาทิตย์ 2 อาทิตย์ผ่านไปก็สิเห็นความแตกต่างจักหน่อย ใบก็บางต้นก็ยังบ่เขียวสดปานใดนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็เขียวสดดี ถ้าเกิดมันเริ่มใบมันเริ่มจืดๆจางๆแน่ก็ ผมก็สิได้เริ่มนำเอาไนโตรเจนมาใส่ให้นะครับ ปุ๋ยสูตรที่มันมีไนโตรเจนหลายๆแน่ ตัวหนาหลายๆครับพี่น้อง นำเข้าไปเพื่อที่สิ ความสามารถในการสังเคราะห์แสงมันก็สิดีนะครับ เฮ็ดให้ต้นใหญ่ขึ้นดี เอาครับผม จั่งใดก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่ให้เกียรติติดตามนะครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันพี่น้องนะครับ สวนใดเป็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังนะครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไป สำหรับมื้อนี้บ่าวนุกโคกไฮ่นาขอสวัสดีครับ